ทำไมทำไมผมหงอกก่อนวัย สาเหตุและวิธีการป้องกัน หลายคนจะมีคำถามถามพี่ปลาเสมอเลย ทำไมผมหงอกก่อนวัยแล้วจะทำอย่างไรมันดูแก่อะค่ะ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบ เราจะได้ทราบสาเหตุและวิธีการป้องกันนำความรู้นี้ไปใช้ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะส่งให้ทุกวัน แล้วเรามาฟังกันเลยค่ะว่า ผมหงอกก่อนวัยเกิดจากสาเหตุอะไร และจะป้องกันอย่างไรมาฟังกันเลย ผมหงอกก่อนวัยเป็นปัญหาที่หลายคนรู้สึกหนักใจ โอ้โห คนเรานะคะจะมีสีผมสม่ำเสมอโดยไม่มีผมหงอกหรือผมขาว เว้นแต่ถ้าเราเข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยสูงอายุก็จะมีผมหงอกบ้าง บางคนเชื่อไหมคะ ผมหงอกขึ้นทั้งท่านที่อายุยังน้อย ก็ทำให้เกิดความเครียดและอาจจะไม่มั่นใจตัวเองด้วย โดยปกติสภาพผมของเราจะเปลี่ยนแปลงและเสื่อมถอยไปตามวัย เหมือนกับการทำงานของอวัยวะอื่นๆในร่างกาย คนทั่วไปมักเริ่มมีผมหงอกมากขึ้นเมื่ออายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี แต่ผู้ที่มีผมหงอกก่อนวัยอาจเริ่มสังเกตเห็นผมหงอกได้ก่อนคนทั่วไปถึง สิบ ปี หรือมีอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้น หลายคนอาจสงสัยว่าผมหงอกก่อนวัยเกิดจากอะไร และมีแนวทางป้องกันหรือไม่ อ่า วันนี้เรามาดูกันเลย ผมหงอกก่อนวัยเป็นอย่างไร สีผิวของคนเราแตกต่างกัน พี่ปลาอยากจะบอกว่าเส้นผมของแต่ละคนก็มีสีที่แตกต่างกันไป เป็นเพราะเส้นผมประกอบด้วยเซลล์เม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิน สองชนิดอยู่ในต่อมรากผม ทำให้ผมมีสีเข้มและอ่อนแตกต่างกันไป และที่สำคัญ ยูเมลานิน สีที่ทำให้ผมสีของเราเป็นสีดำและน้ำตาล และฟีโอเมลานิน ทำให้ผมสีน้ำตาลแดง แต่เมื่ออายุเรามากขึ้น ร่างกายจะสร้างเมลานินได้ลดลง ทำให้สีผมอ่อนลงจากเดิม จากผมที่เคยสีเข้ม จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา สีเงินหรือสีขาว หรือที่เรียกว่าผมหงอกนั่นเอง โดยเฉลี่ยผู้ที่มีผิวขาวอย่างชาวยุโรป มักเริ่มมีผมหงอกเมื่ออายุประมาณ สามสิบห้า ปี ชาวเอเชีย จะเริ่มมีผมหงอกเมื่อเข้าสู่อายุ สามสิบ ตอนปลาย ส่วนแอฟริกันก็แล้วแต่นะคะ บางทีก็เริ่ม สี่สิบ ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญเลยว่า ผมหงอกก่อนวัยเกิดจากอะไรได้บ้าง ผมหงอกก่อนวัยสาเหตุ หนึ่ง กรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์เกี่ยวเนื่องอย่างไรมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่งในสาเหตุหลักของการเกิดผมหงอกก่อนวัยคือการได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมจากคนในครอบครัว หากพ่อแม่หรือญาติที่มีประวัติผมหงอกก่อนวัยอาจทำให้มีโอกาสที่จะเกิดผมหงอกก่อนวัยได้ นอกจากนี้ยังพบว่าโรคที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรมต่างๆ อาจทำให้เกิดผมหงอกก่อนวัยได้ เช่น โรคท้าวแสนปม โรคทูเบอร์คูโลซิส สอง การขาดวิตามินและก็แร่ธาตุบางชนิดทำให้ผมเนี่ยหงอกก่อนวัยได้สาเหตุสำคัญเลย ต้องระวัง เมื่อร่างกายขาดสารอาหาร วิตามินหรือแร่ธาตุที่จำเป็น อาจส่งผลกระทบต่อระบบในร่างกายและสุขภาพได้ โดยเฉพาะเมื่อร่างกายขาดวิตามิน บี สิบสอง ที่มีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตและสุขภาพของเส้นผม จึงอาจทำให้เกิดผมหงอกก่อนวัยได้ ส่วนสาเหตุอาจมาจากการบริโภคอาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง ต่ำ อย่างอาหารมังสวิรัติ หรือเกิดร่วมกับภาวะโลหิตจาง จากการขาดวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายไม่สามารถดูดซึมวิตามิน บี สิบสอง ได้อย่างเพียงพอ ทำให้เซลล์รากผมอ่อนแอ และอาจทำให้ร่างกายสร้างเมลานินได้น้อยลง จึงทำให้เส้นผมมีสีอ่อนกว่าปกติ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งระบุว่าเหล็กและทองแดง มีผลต่อการเจริญเติบโตของผมและปริมาณเม็ดสีในผม และยังสันนิษฐานว่าปัญหาผมหงอกก่อนวัยอาจเป็นสัญญาณของโรคกระดูกบาง ซึ่งเกิดจากการขาดแคลเซียมและวิตามินดีสามได้เช่นกัน ดังนั้นเราต้องคอยสังเกตตัวเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้อสามเลยนะคะว่าสาเหตุต่อไปที่ทำให้ผมหงอกก่อนวัยคืออะไร แต่ก่อนอื่นอย่าลืมแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจให้พี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่สาม โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง โรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง Autoimmune Disease เกิดขึ้นเมื่อระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติโดยไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันจะทำลายเซลล์หรือเนื้อเยื่อ จึงอาจส่งผลต่อการผลิตเม็ดสีและอาจเป็นอีกสาเหตุหนึ่งของปัญหาผมหงอกก่อนวัยได้ โดยโรคภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองต่อไปนี้อาจเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาผมหงอกได้ก่อนวัย เช่น โรคด่างขาว เป็นภาวะที่เซลล์ซึ่งมีหน้าที่ผลิตเม็ดสีถูกทำลายหรือหยุดทำงาน ทำให้ผิวหนังเกิดเป็นด่างสีขาวกระจายทั่วร่างกาย และอาจทำให้เส้นผมมีสีขาวเป็นหย่อมๆ เกิดผมหงอกขึ้นก่อนวัย โรคผมร่วงเป็นหย่อม เกิดจากความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ไปทำลายต่อมรากผม จนทำให้ผมร่วง ซึ่งผมที่งอกขึ้นมาใหม่อาจเป็นสีขาวหรือสีเทาในระยะแรก และสีผมตามธรรมชาติจะค่อยๆขึ้นตามมาในภายหลัง ข้อที่สี่ โรคต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์มีผลอย่างไรมาฟังเลยค่ะ ผู้ที่เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ อย่างโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษ และภาวะไฮโปไทรอยด์ ที่ผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ออกมามากหรือน้อยกว่าปกติ ผู้ป่วยมักมีอาการผมร่วงผมบางหรือเปราะขาดง่าย และอาจเป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เกิดผมหงอกก่อนวัยได้ เนื่องจากกระทบต่อกระบวนการสร้างเมลานินที่ลดลงกว่าปกติ ห้า ความเครียด บอกเลยว่าความเครียดเป็นปัจจัยที่กระตุ้นให้วงจรของเส้นผมเข้าสู่ระยะหลุดร่วงเร็วขึ้น และอาจส่งผลให้เกิดภาวะผมร่วงทั่วหนังศีรษะ ซึ่งเป็นภาวะที่ผมร่วงอย่างรุนแรงเกิดขึ้นชั่วคราว อาการจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อได้รับการรักษา เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้จึงสำคัญมาก คราวนี้เราจะมาปรับพฤติกรรมป้องกันผมหงอกก่อนวัยอย่างไร เนื่องจากผมหงอกก่อนวัยเกิดได้จากหลายสาเหตุ หากเกิดจากการถ่ายทอดพันธุกรรม อาจไม่มีวิธีที่สามารถป้องกันหรือเปลี่ยนสีผมให้กลับมาเป็นปกติได้อย่างถาวร อย่างไรก็ตาม เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้คือ หนึ่ง เลิกสูบบุหรี่ บุหรี่ เป็นภาวะที่เรียกว่าทำให้ผมหงอกก่อนวัยได้ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายของต่อมรากผม หากไม่สามารถเลิกได้ตัวเอง ควรปรึกษาแพทย์ เพื่อหาวิธีเลิกบุหรี่อย่างเหมาะสม และเมื่อรู้สึกเครียดจากการเลิกสูบบุหรี่ อาจหากิจกรรมอื่นทำทดแทน อย่างการออกกำลังกายหรือใช้เวลาร่วมกับคนในครอบครัว ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเลิกบุหรี่ได้ง่าย สอง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อป้องกันการขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามิน บี สิบสอง โอเมก้า สาม ธาตุเหล็ก ทองแดง และสังกะสีสูง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะพบในเนื้อปลา เนื้อสัตว์ ตับ ไข่นม ที่มีไขมันต่ำ ผักใบเขียว ธัญพืช และก็ถั่ว สาม ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือสงสัยว่ามีอาการของโรคที่เกี่ยวข้องกับผม หงอกก่อนวัย เช่นพวกไทรอยด์ต่างๆ อันนี้เราต้องระมัดระวัง ผมหงอกก่อนวัย มักมีสาเหตุหลักมาจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ในครอบครัวและโรคบางกลุ่ม เช่นต่อมไทรอยด์ พันธุกรรมหรือโรคต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีปัญหามากมาย เราต้องไปปรึกษาแพทย์ว่าทำไมผมหงอกมาก เพื่อที่จะได้ค้นหาสาเหตุที่ถูกต้องและก็ที่สำคัญ หาทางที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้ ถึงตอนนี้แล้ว พี่ปลาอยากแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วก็อย่าลืมนะคะ นำความรู้นี้มาใช้เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ